สวัสดีจ้าอยู่กับช่องน้องมิ่งนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ไม่ได้ไปรถเหยียบ
ไปทำไมบอเพราะว่าไอ้
ว้าย
เขาล่าหนึ่งวันเขาขอหยุด
<laughs> เอาแบบนี้เลย
วันนี้เอาสิมากินบักขามนะจ้า
เขาขอหยุดหนึ่งวัน
เนี่ยน้องมิ่งมากอำเราเนี่ย
โอ้เขาอยู่หนึ่งวัน
ตาต้าก็จะไป้
โอ ย
งานศพในพรุ่งนี้ ไปเยอะขับรถ เอก รถไถไปเยอะจะขับรถไถพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ มาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีใจค่ะ
อืม
อร่อย
ข่อยบ่เสือ ข่อยบ่เสือ ไม่ต้องตำน้องมิมตำใส่น้ำปลาแดก
บ่
แต่ผงชูรสใส่น้ำตาลโซย
โอ้
อ้าย
สุดยอดจริงๆ
ฉันจะไม่กินกับเธอ
ฉันจะไปกรีดยางนะเธอทำไมเธอให้ฉันกินหลาย
เพราะ
เธอไปซื้อแพมเพิร์สพร้อมเลยนะ
แท้ ฉันจะไปกรีดยางนะเย็นนี้น่ะ
บอกเขาว่าบ่เห็นเขาเอามาปล่อยไป
ปล่อยค่ะปล่อย
แม่นบอก ไอ้บาตัว เมื่อนั้นเขาเบาอยู่งานศพโคกละเฮยแต่ว่ามีงานศพเขาว่าเขาเห็น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม ไม่ปล่อยไงพี่น้องเขา
เขาว่าหาแนวให้มันกินบ่ได้
ถูกต้องเลยเนาะสุดยอดมาก
อ้าว
บ่กินเลย
กินแหน่
โอ้
ฮะ
ย
กินแหน่ หวานตัว
ไอ้นี่มันบอกมันกินมะขามแล้วมันฟินมาก
บ่เงินก็แตกซ่าแล้วท่านน่ะ
มันกินมะขามเฉยมันบอก
ว่าคนขาดไฟยังวะ
โอ้ยอีแม่กินบ่แซ่บเลยไม่ต้องเบิ่งหนูนี่
อาจจะบ่กินเลยเห็น
ลูกหลา
แต่เราบ่
จ้า
เห็นก็ยังน้ำลายไหลมึงว่าสิบ่กินน้ำเลยบ่หั่น
เอ้ย อืม
โอ้ย
ไปเก็บไปใส่มะขาม
โอ้เดี๋ยวต้น
ต้นน่ะ
อ้าย
หน่วยละ500บ่
เจ้าของเขายังไปเบิ่งอยู่
บ่
ขอเขาแล้ว
ห่อนป่ะแม่
บ่
แม่บ่หอนเลยนี่
ตอนเย็นนี้ต้องซื้อแพมเพิร์ส
บ่ห่อนเลยบ่ น้องมีก็ห่อนเลยวะ
ไม่ไหวหรอก อัดมันในนั้นเลยแหละ
<laughs>
มีการมาร้องส่งท้ายอีกอ้าเพิ่นมาฉันเราเหงื่อแตกสาเลยเหรอ อุ้ย
โอ้
โอ้ยตามกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เอ้ยอี
สั่งมากเลยค่ะทุกคน
ไป
สร้างเขาก็บ่ได้มาเฮ็ดคนมันน่ะเนาะ
บ่ได้เห็นแล้วเนาะฟังแต่เสียงก็ไม่ชอบเลยเนาะ
สร้างบ่ได้ตกมันเขาเห็นเขาก็ต่างคนก็ต่างย้านกันนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ยมันไม่รู้หรอกเราคุยกันกับเขาไม่รู้เรื่อง เนาะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะพี่น้อง
ก็บอกเขาสิพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยกับทางใครทางมันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ก็บอกสั่นแล้ว
บอกเขา
สิโม้ FC ฟัง สิโม้ FC เราสร้าง
ไม่เราคุยกันไอ้กล้องก็เปิดไว้ต่างหาก
โอ้ย ก็เป็นตาย่านดีเนาะ แต่เฮาเห็นแตะห้อย
อ้อมทางอ้อมเรืออยู่
อ๋อเพิ่นนี้เห็นแสงไฟมันก็ลี้ออกแล้วพี่ ข้างล่างเขาเห็นแสงไฟปุ๊บก็ไปคนละทางเลย
จริงอยู่หรอก ถ้ามือลีกมัน
ว่าเขาเฮาเห็นเขาเนาะ
แม่เนี่ย มองไปมันก็ไม่เห็นอะไรเนาะ
อู้
มันมืด
<laughs> จะตำมากแล้วมาแน่
ยอดมาก
แกะ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ไอ้ตั้ม
FC สิอยากนำได้น้องมิ่ง
อ่ะ
จ้า
แกะให้
อ่า
บอแกะให้
เอาแกหายอ๋อได้ได้ได้ น้ำจิ้มจะหมดแล้วเนี่ย
มาเฮ็ดเอาไหมวะ
เอามีอีกบ่
ก็ได้นี่
อ๋อ
ตำกับตำ
อื
ตำใส่น้ำปลาเด็ก
ม
เป็นไง มันสุดยอดมากเลยจอร์จ
อ่ะ
ไม่
มันสุดยอดแหละขี่จะแตกกันพี่
<laughs>
แมน
เจ๊ก็ได้ยาแก้ไอน้ำดำ
อืมเมียเป๊ก
ไม่ใช่สิเบ้าน้ำเขาบ่มวน
ไม่ได้พก40นะ
<laughs>
พกยาแก้ไอ
แล้วก็เป๊กทีละนิดเขาเรียกว่าเป๊กนะไม่ได้จิบ
แล้วก็เป๊กนะพี่น้อง
น้อยเดียวเด้พ่อตะจุ่มก้อนอ่ะนิดหนึ่ง นิดเดียว ย่ำขึ้นก็กันเริ่ม ปั๊บลุกจุ๊บเออ
เล่าเลยมา โอ้
ทรมาน
สุดยอดมาก โอ้ อร่อยพี่น้องสุดยอดมาก
จะเป็นแหบเสน่ห์ละบัดหานี่ โอ้ย หอนหลายพี่น้องค่ะสู้สู้สู้
เรื่อง
ยอดมาก
แซ่บ
แซ่บหลายเหงื่อแตกสะ
แสบหลาย ตัวแสบตา
แซ่บหลายเหงื่อแตกสะ
พอมาไป ไป
ถ้าไม่โค้หอนอยู่สั่นรอแป๊บนึง
ค่ะแมน
ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ช่อง
กำลัง ลง
YouTube ตั้มดัมซิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เจ๊พึ่ง
นั่นนะคะเพิ่นไปกันเมื่อแล้วนะคะแต่ว่าน้องมิ่งก็ยังจวดจ้าจวดจ้าอยู่เนี่ยนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง
โอ้ใจงามน้องเมย์
งามแฮง
สวยมากคนฝั่งนู้นก็สวยนะคะ รอดดำไปนู่นน่ะ
พี่อาร์มมาแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่อาร์มลงไปแล้ว
อามน้อยอะไรนะมิวมิ้นเมื่อวานนี้
พี่อาร์มน้อยซอยยิกยิก
เอาใหม่
พี่อาร์มน้อยซอยยิกยิก
เอาอย่างนี้ มันพูด โอ้หมา พุ่งแรงเลย เมื่อวานน้องมิ่งได้มาไหม ได้มาไม่ได้มาใช่ไหม
มา
ถามอะไรตอบได้ไม่ได้ถามอะไรตอบได้ไม่ได้ เริ่มงงแล้วนะพี่น้อง เอาไงดีกับชีวิตฉันนี่ ตั้งแต่กินมะขามมาเริ่มแล้วพี่น้อง
<coughs> แต่ตอนนี้ร้อนมากขนาดอันนี้ก็ยังร้อนอยู่มันอบอ่ะมันยังไงไม่รู้
มาเขาจะมาตรงนี้วิ่งถอย ฮะ อืม
ปื้อๆนี่ไม่ใช่อะไรนะหนูพัดเอา
ลั่นมาแล้วพี่อา
โอ้ดินสวยจังพี่อามาแล้ว งาม
ขายได้เลยนะทรายเนี่ย เจ๊พูดขายได้เลยนะทราย ขายได้ ทรายเทพื้น
แม่
ก็ขายได้
บอกพี่อาร์มให้ด้วย ร้อน <laughs>
เขาจะไปตากแอร์ตากลมตากแอร์เขาจะไปตากลมตากแอร์ นางบอกนางร้อนนางจะไปตากแอร์นะพี่น้องนางจะไปตากแอร์นางร้อนมาก ก็ไปเปิดประตูเขาที่ละนั่นน่ะ
เดี๋ยวให้แม่บอกก่อน
รับเด็กเสิร์ฟไหมคะ
ขึ้นเลย เอาเปิดมาได้ มาได้จ้า
ครับ
จะไปกับเขาไว้นี่วันนี้น่ะ
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็ตแท้เซ็ตแท้
เด็ดยัง
เสร็จแท้เสร็จแท้เขาบอกนะ
เฮ้ยรอด ขึ้นแล้วนะ พี่อาร์มน้อย ซอยยิก
ครั้งแรก
ทางแรก ร้อนมาก เพิ่งได้นั่งคันแรงนะนี่ ลั่นสุดแล้วนี่
ครั้งแรกเหมือนกันแหล้วเพิ่งมีคนขึ้นด้วยนี่
อี ขี้โม้ ร้อนจนเนอร์อยู่ข้างนอกอ่ะ มันอบอ่ะ
ไม่ได้วิ่งเหรอ
ไม่
จอด
ใช่
ไม่หาวิ่ง
ไปไม่ไหวกับอื่นเนาะ หายเปลี่ยนเฟืองมาแล้วยังจะไม่รอดเลย ทางโหดมาก
เครื่องเท่าไหร่
175
175
ใช่
ก็ใส่ 7ว่ะ
หนูใส่9ตอนแรกมา 11นู่น
โอ้ย นะ ก็ใส่7ไม่7ก็8นี่แหละ
ไปรอดไหมล่ะ
นี่ยัง7เลย
ไหน
น่ะ อันใหม่
อ๋อ สว่าง
ไม่งั้นมันไม่ได้หรอกเครื่อง175มันต้องช้ามากเลย
เอาเก่าตัว
9ก็ไว้อยู่แต่มันไม่ฝืดมาก
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บาติโท พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ